คุณผู้ชมคะมาถึงช่วงของตีประเด็นกันนะคะตีประเด็นวันนี้ก็เป็นเรื่องเบาๆแต่สำคัญทีเดียวนะคะ ปัจจุบันนี้คนเราเนี่ยนับว่าตัวเลขนี่มีผลกับการใช้ชีวิตประจำวันมากมายแล้วก็จะมีศาสตร์แห่งตัวเลขที่เกิดขึ้นมาเพื่อจะบอกว่าหมายเลขโทรศัพท์นี้ดีหรือไม่นะคะและตัวเลขนี้มีอิทธิพลอย่างไรวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญที่ถือว่าเป็นขั้นอาจารย์นะคะจะมาพูดคุยว่าตัวเลขสำคัญจริงหรือเปล่าเบอร์โทรศัพท์ถ้าเราเปลี่ยนแล้วสำคัญจริงหรือไม่แล้วมันจะได้ผลจริงหรือเปล่ากับชีวิตประจำวันของเรานะคะก็ขอแนะนำให้รู้จักกับท่านอาจารย์นิติกฤตกิติศรีวรนันท์นะคะเป็นศาสตร์รหัสเลขพยากรณ์นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะค่ะต้องถามหน่อยนะคะว่าเอออายุดูยังน้อยๆอยู่กี่ปีฮะอายุตอนนี้
เอ่อสามสิบกว่าครับ
สามสิบกว่า <laughs> แล้วทำไมเกิดอะไรขึ้นกับการที่ได้แบบมีความสนใจในเรื่องของการถ่ายตัวเลขโทรศัพท์
เอ่อเราก็เริ่มจากเราชอบนะครับ
ค่ะ
แต่ความชอบของผมเนี่ยจะคิดแตกต่างไปนิดนึงคือว่าเมื่อเราเอ่อเอาเอกสารเอาตำรามาเทียบเคียงกับตัวเราเองเนี่ย
ค่ะ
มันมีความแม่นยำนะครับ
ค่ะ
แต่ในความแม่นยำนั้นเนี่ยเราจะเห็นแค่ตัวเราว่ามันแม่นกับเรา
ค่ะ
แต่คนอื่นจะแม่นไหม
ค่ะ อืม
ก็เลยทดสอบจากการที่เอ่อ เขาเรียกว่าในโลกโซเชียลนะครับก็
ค่ะ
ถามคนมากมายที่เราไม่รู้จักเขาเลยเนี่ยถามเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เทียบเคียงกับข้อมูลเนี่ยคำตอบก็คือตรง
อืม อืม อืม
พอตรงเราก็ศึกษามาเรื่อยๆด้วยการที่เราไม่เชื่อ
อืม
อืม
แล้วเราพิสูจน์จำนวนเป็นหลักร้อยหลักพันตอนนี้ก็คือ
อืม
ไปไกลแล้วฮะ
อืม
คงจะหลักแสนละเพราะมันหลายปีแล้ว
ค่ะ ค่ะเออเห็นเรียนมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของเกษตรเพราะจบจากศึกษาศาสตร์เอ่อที่ที่มช
ที่มช
อ่าแล้วแบบ
คือไม่ได้เกี่ยว
เออไม่ได้เกี่ยวกันเลย <laughs> แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอาชีพนี้เลยใช่ไหมคะหรือว่ามาทำเรื่องของเลขพยากรณ์โดยตรง
ที่ได้ที่ได้ใช้ก็คือว่าเรื่องการสอนครับคือปรัชญาการศึกษาเนี่ยได้ใช้เพราะว่า
อืม อืม
ผมพัฒนา มากกว่าคนอื่นตรงที่ว่าเราไม่ได้มุ่งไปที่การพยากรณ์
อืม
เรามุ่งไปที่การอธิบายพอเราอธิบายเราต้องตอบคำถามคนคือง่ายๆครับเวลาเรามีความรู้มีคนอยากได้ความรู้เราช่วยเขาโดยการอธิบาย
ค่ะ อืม
พออธิบายจนเชี่ยวชาญชำนาญมันกลายเป็นสอน
อ๋อ
แล้วการสอนเนี่ยมันดีกว่าคือเขานำสิ่งนี้ไปใช้ได้อีก
อืม
อืม
เพราะมันมีประโยชน์นะครับไม่ใช่เรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้พิสูจน์ได้มีประโยชน์มาก
อืม
มันก็มีข้อสงสัยอยู่เหมือนกันว่าตัวเลขมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตเรา และอีกอย่างหนึ่ง ชีวิตเรามันทำไมถึงไปสะท้อนกับ เบอร์โทรศัพท์
เออ
เอ่อง่ายมากๆครับแต่ถ้ามีตัวอย่างของใครให้ผมทายก็ได้
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเลยก็แล้วกัน
นะครับแต่ว่าถ้าจะยกตัวเลขเนี่ยก็ได้
ขออนุญาตเลยแล้วกันค่ะเป็นตัวเลขที่เป็นเลขของบุคคลสำคัญนะคะอาจารย์นะคะเป็นเราขออนุญาตไม่ไม่โชว์ตัวเลขนะคะแต่เป็นบุคคลสำคัญจริงๆเอาเอาเบอร์แรกก่อนกันแล้วกันอาจารย์
อ่า
เบอร์นี้อาจารย์ไม่ต้องบอกเบอร์นะคะ
ทีนี้ โอเคครับ
เบอร์แรกอาจารย์ทายมาเลยว่ายังไงบ้าง
คือว่าเวลาพูดถึงบุคคลสำคัญเนี่ยคนที่เป็น
ค่ะ
มีหน้าที่การงานมีธุรกิจอะไรใหญ่โตเนี่ย
ค่ะ
อาจจะมีมือถือหลายเครื่องนะครับแต่มันจะมีที่เขาใช้แล้วสะท้อนตัวตนนะครับ
ค่ะ อืม
อ่าอย่างเบอร์แรกเนี่ย
ค่ะ
บ่งบอกถึงความเฉลียวฉลาดนะครับมี
อืม
ไหวพริบในการแก้ปัญหาเพราะว่ามันมีเลขที่เขาเรียกว่าเล่ห์เหลี่ยมนะครับ
ค่ะ เลขไหนบ้าง
เมื่อเลขเลขแปดกับห้าเนี่ยเมื่ออยู่ด้วยอยู่ด้วยกันจะทำให้คนคิดเร็วตัดสินใจไว
ค่ะ
นะครับ
อืม
แต่ถ้าพูดถึงว่าเป็นสามีภรรยากันถ้าสามีใช้เบอร์นี้จะหมายความว่าฟังให้ดีๆนะฮะ
<laughs>
สามีจะโกหกเก่ง
อื
อ้าวเหรอ
ม
ก็
แปดห้าเนี่ย
บอกว่าผมว่านี่เงินเดือนได้มาหมื่นหนึ่ง
อ่า
จริงๆได้มากกว่านั้น
อ๋อ เมมไว้ เมมไว้ใช่ไหม
อันนี้สนุกสนุกนะครับไม่ใช่ว่าไปตีหัวกันนะฮะ
<laughs>
อ่าทีนี้อันนี้จุดเด่นของคนแรกมันจะมีตัวเลขนี้ซ้ำอยู่มีแปดห้าแล้วก็มีแปดห้าซ้ำฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเป็นคนเฉลียวฉลาดในการตัดสินใจนะครับทีนี้มีห้าศูนย์เก้าก็คือคนที่คิดอะไรลึกซึ้ง
อืม อืม
นะครับก็ต้องฟังเนื้อหาในสิ่งที่เขาพูดเพราะว่าเขาจะวิเคราะห์เชิงลึก
อืม อืม
นะครับผมก็เคยใช้ ตัวเลขห้าศูนย์เก้า
ค่ะ
อืม
นะครับจะหมายถึงคนที่คิดอะไรลึกลงไป
อ๋อ
หรือสนใจเรื่องธรรมะก็ได้แต่มันขัดแย้งกันเพราะว่าเลขเล่ห์เหลี่ยมคือทางโลกนะครับธรรมะคือทางธรรมอันนี้
อืม อ่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าสองบุคลิกนะครับอ่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
ค่ะ
อยากรู้คนที่สองฮะ
เอ่อ คนที่สองบอกได้ อ่ะ ต่อเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้เฉลยเป็นคนๆว่าเป็นอย่างไร
อ่าอย่างของคนที่สองเนี่ย น่าจะเป็นชอบเขาเรียกว่ามีเลขเจ็ดสองสองเจ็ดนะครับ
อืม
โดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าอยู่ในบุคคลนะครับต้องบอกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จะเป็นหนี้
ค่ะ
อ๋อ
ถ้ามีเลขเจ็ดสองสองเจ็ดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสองสองเจ็ดค่ะ
ค่ะ
จะมีส่วนหนึ่งที่รวยมาก
อืม
ค่ะ
จะเป็นการร่ำรวยจากการที่ ทำธุรกิจโดยไม่ใช่เงินตัวเอง
ค่ะ
อืม
นึกออกไหมครับไม่ใช่เงินตัวเองคืออะไร
อืม
ก็คือเขาชอบกู้แบงค์
อืม
อืม
นะครับหรือเอาเงินไปเปลี่ยนในรูปแบบของหุ้น
ค่ะ
อืม
นะครับบางคนก็เขาเรียกว่าค้าที่ดิน
อืม
อืม
นะครับถึงจะร่ำรวยจากเลขนี้ได้เพราะธรรมชาติเนี่ยเกือบเก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เกือบร้อยเนี่ย
ค่ะ
เจ็ดสองสองเจ็ดจะเป็นหนี้ นะครับมีปัญหาเรื่องการเงินเงินช็อตื
อืม อ ม
แล้วน่าแปลกคือที่ผมบอกว่ามันช่วยให้คนดีขึ้นได้เนี่ยเวลาเราดึงเลขนี้ออกเนี่ยเขาใช้ตังค์น้อยลง
อื
อ๋อ
ม
ครั้งหนึ่งน่าจะสองสามปีที่แล้วนะครับผมเคยถ่ายทอดความรู้ให้ครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นพระสงฆ์
อืม
ค่ะ
แล้วท่านก็ไปที่ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ท่านก็ชี้ให้คนแต่ละคนเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตัวเลขเนี่ย
ค่ะ
แล้วลูกศิษย์คนหนึ่งของท่านเนี่ยก็คือเป็นแม่ครัวที่สถานปฏิบัติธรรมที่ชลบุรีเข้ามาถามผมว่าพระอาจารย์บอกว่าถ้าเปลี่ยนเบอร์นี้แล้วจะเป็นเศรษฐีแล้วเป็นเศรษฐีได้ยังไง
อืม
ผมดูจากเบอร์เก่าเบอร์เก่ามีเลขเจ็ดสองสองเจ็ดก็คือถูกเบียดเบียนเรื่องเงิน
อืม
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 นะครับผมบอกว่า ตัวคุณป้าเองเนี่ยแค่ทำงานเป็นแม่ครัวคงร่ำรวยไม่ได้แต่เมื่อคุณป้าไม่มีเลขนี้แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่มีใครมา
อืม
ไม่มีนี่
ยืมตังค์
อ๋อ
อ๋อ
แล้วแกก็บอกว่าเออก็จริงนะเพราะญาติพี่น้องรู้เบอร์แต่ไม่โทรมา
เออ เออ
อืม
เขาบอกว่ามันเป็นแปลก
มันแปลก อืมเอ๊ะแล้วแบบว่าเป็น
นะครับฉะนั้น
เป็นบุคคลที่เรียกว่าแบบมีคนมายืมตังค์บ่อยๆใช่ไหมหรือเป็นคนที่แบบว่า
เอ่อต้องบอกว่าลงทุนเก่งมาก
อ๋อ ลงทุนเก่ง
เดี๋ยวย้ายนู่นเดี๋ยวย้ายนี่นะครับ
อืม อืม
จริงๆเจ็ดสองสองเจ็ดเนี่ย ผมไม่รู้ว่าใครนะแต่อาจจะเหมือนตำหนิก็ได้คือเลขนี้กะล่อนนะ
อ้าวจริงเหรอ
แต่ว่าตัวตัวเก้าห้าห้าสามห้าคือเป็นบุคคลที่
<laughs>
มีระเบียบวินัยนะครับมันมี character นี้อยู่ห้าสามห้าคือคนจริงจัง
อ่า อืม
ผมเคยเจอคนที่ทำงานทหารตำรวจก็ได้
ค่ะ
นะครับคนจริงจังจะมีห้าสามห้า
ก็คือเป็นเรื่องระเบียบวินัยอยู่ในอยู่ในความกรอบอยู่ในกรอบใช่ไหมคะ
ใช่มีอันนี้ก็มี มีมีสองบุคลิกเล่นก็ได้ดุก็ได้
อ่ะ อาอาจารย์หยุดก่อนสองเบอร์เนี้ยเดี๋ยวจะจะเฉลย
ดิฉันว่าเฉลยดีกว่า
ผมก็อยากรู้
เบอร์แรก
อืม
นะคะอันนี้เบอร์ไม่ได้เรียงกันนะคะคุณผู้ชมคือพูดเนี่ยไม่ได้เบอร์เรียงกันตามที่อาจารย์บอกแต่ว่ามันมีเลขเหล่านี้อยู่ในเบอร์นะคะเบอร์แรกก็คืออ่า
ใครคะ ดิฉันยังไม่รู้เลย
ขอดูโพยก่อน หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรหม่อมอุ๋ย
อืม
อ่าเห็นบอกว่าเป็นคนลึกซึ้งเนี่ยนะแล้วเป็นคนที่แบบมี
ค่ะ
พลิกแพลง
ความพลิกแพลงก็จริงเพราะว่าทำเรื่องของการเงิน
อือฮึ
ใช่ไหมคะเรื่องสองเนี่ยเป็นของ
อืม
เบอร์ เบอร์ที่สอง
ท่านหม่อมหลวงปนัดดา ดิ
อืม
อ๋อ
ศกุล ซึ่งท่านก็เป็นคนที่มีกรอบมีอยู่ในระเบียบวินัยเป็นข้าราชการนะคะแต่ยืมเงินหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าใช้
อือฮึ
อ่าจริงๆผมคิดว่าน่าจะมีทรัพย์สมบัติเยอะ
เงินเก่งหรือเปล่าไม่รู้นะ อืม
อืม
เช่นที่ดินเนี้ย
ค่ะ
มีทรัพย์มีอะไรเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับไม่ได้อยู่ในรูปเงินแต่อยู่ในรูปทรัพย์สินเนี่ยเยอะ
อืม ค่ะ
อืม
ตีอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ เห็นไหมคะว่า <laughs> แต่ละคนนี่ใหญ่ไหม
นะครับ
ค่ะเอาเป็นว่าเอาอีกคนหนึ่งแล้วกันอาจารย์ขออนุญาตเป็นเป็นเบอร์นี้
เอ่อเบอร์นี้เนี่ย
เบอร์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 ที่สี่
มันมัน เอาเบอร์ที่สี่เหรอครับ
อืมค่ะเบอร์ที่สี่
เบอร์ที่สี่เนี่ยในในเอกสารมีสองเบอร์นะครับ
ค่ะ
เลขสวยนะ
เป็นบุคคลที่มีมีมีสองเบอร์ให้เห็นนะครับ
ค่ะ
ธรรมชาติเลขสวยเนี่ยก็จะมีข้อดีสุดโต่งและข้อเสียสุดโต่งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างสังเกตเนี่ย คนนี้มีสองเบอร์นะครับ ในเบอร์ที่หนึ่งเนี่ยจะมีเลขหนึ่งเบิ้ลสองครั้ง
อืม
นะครับโดยธรรมชาติคนที่ฟังอยู่ก็สามารถดูตัวเองได้นะครับถ้ามีเลขหนึ่งเบิ้ลติดกันสองครั้งเป็นคนพูดตรง
อืม
นะครับปากกับใจตรงกันพูดตรงนะครับส่วนตัวเลขเจ็ดมีถึงสามตัว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผมจะสอนโดยการเทียบเคียงร้านสะดวกซื้อนะครับก็คือเซเว่นนี่แหละ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ใครที่มีเลขเจ็ดเนี่ยก็เปรียบเสมือนมีเซเว่นเนี่ยนี่มีสามสาขาคือมีสามตัว
ค่ะ อะฮะ
ก็คือคนบ้างาน
ค่ะ
อ๋อ
นะครับคนที่ชอบทำงานคนที่
อืม
ไม่หยุดมีเจ็ดวันก็ไม่หยุดนะครับบ้าพลังนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้อย่างนั้นเลยนะคะค่ะอ่า
ทีนี้เบอร์
อีกเบอร์หนึ่งอีกเบอร์หนึ่ง
เบอร์ที่สองเนี่ยมีเลขสามถึง
ค่ะ
สี่ตัว
สี่ตัวนะครับ
ห้าตัวเลย
สามเนี่ยแทนพละกำลังนะครับ
อืม
ทำอะไรก็คือรวดเร็วตัดสินใจไวแล้วก็ออกแนวดุ
อืม อืม อืม
นะครับลูกน้องทำงานไม่ทันใจท่านทำเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรออ๋อเหรอคะ
ความหมายคืออย่างนั้นก็ได้
ค่ะ
นะครับแต่นี่คือคนหัวไว
อ่ะเรามาเฉลย
กระฉับกระเฉง
เฉลยสิ
กัน ตัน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  เบอร์ท่านนายกรัฐมนตรีของเราเอง
อ๋อ ค่ะ ท่านประยุทธ์
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อ๋อ
อือฮึ
ค่ะก็คือเบอร์นี้เรามาแบบไม่ได้เรียงตัวนะที่ท่านท่านอาจารย์บอกนี่ไม่ได้แบบว่าเรียงตัวหรือว่าบอกเฉลยทั้งหมดแต่ว่านี่คือส่วนหนึ่งของเบอร์ที่มีอยู่ในในนี้
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็สามารถโชว์บุคลิกภาพได้เลยว่าเป็นคนแบบนี้
ก็เมื่อกี้ก็จะมีพูดถึงว่าถ้าปนัดดาก็มีห้าสามห้านะครับมาตัวนี้ก็
ใช่ ห้าสามห้ามัน
มีห้าสามห้าเหมือนกันแต่ผมยกที่ที่สามเยอะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
มันจริงๆเลขสามคือนักรบ
อ๋อ
ความดุดันนะครับ
อ๋อค่ะ อาจารย์เห็นเขาบอกว่าเลขหนึ่งแปดหกหนึ่งหกแปดนี่เป็นเลขฮกลกซิ่ว
อ่า
ถ้ามีในโทรศัพท์แล้วจะดีมันดีไหมคะอาจารย์
เอ่อมีดีครึ่งหนึ่งเสียครึ่งหนึ่ง
อ่ายังไงคะ
นะครับ คือต้องบอกว่าต้นกำเนิดของการใช้คำนี้หกลกซิ่วหรือเลขหนึ่งหกแปดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นความรู้จากประเทศจีน
อืม
นะครับฉะนั้นคนที่มาจากทางจีนเนี่ยฮ่องกงก็ดี
อืม
จะลงทุนกับเลขนี้ซื้อกันเป็นหลักล้าน
อืม อ
ค่ะ
นะครับ
ืม
อย่างในเมืองไทยเมื่อก่อนนี้ก็มีความเชื่อนี้มาก
ค่ะ
ซื้อกันแพงมาก
อืม
ปัญหาก็คือเลขนี้จะดีครึ่งหนึ่งนะครับเสียครึ่งหนึ่ง
อืม
ในด้านดีคือทำมาค้าขายเก่ง
อ๋อ
แต่ในด้านชีวิตครอบครัวคือคนที่เจ้าชู้ก็ได้
อ๋อเหรอ
อืม
แล้วในด้านที่เสียอันหนึ่งคือได้เงินมาเขาก็จ่ายเร็ว
อืม
นะครับเป็นเลขหมุนเงิน
อืม
คือต้องบอกว่าเคยมีเจ้าของโรงงานคนหนึ่งเขาไปได้เลขแบบนี้มาแต่ก่อนเนี่ยเขาใช้เลขอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เลขเดิมเป็นเลขเขาเรียกว่าเลขนักวิชาการเลขเด็กเรียนเป็นเลขที่มีแบกภาระ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขามีเลขลักษณะหนึ่งแล้วอยู่ดีก็มาเป็นเลขหนึ่งหกแปด
อืม ค่ะ
สิ่งที่เขาเกิดขึ้นกับเขาคือว่าเขาบอกเงินเขาเยอะขึ้น
อืม
แล้วผมบอกว่าหลังจากเงินเยอะขึ้นแล้วคุณจ่ายมากกว่าเดิมมากเลยใช่ไหมบอกว่าใช่
อืม อืม อืม
การเป็นคนใช้เงินเก่งนะครับผมบอกว่าถ้า
อืม
balance จริงๆเนี่ยน่าจะใช้แค่หนึ่งหกพอเพราะว่าถ้าหกกับแปดจับกันคือการรั่วไหลของเงินหรือ
อืม
อืม
คนที่เก่งในการหาเงินหลายทาง
ค่ะ
นะครับฉะนั้นมันยังดีไม่สุดถ้าเอาพิสูจน์จริงๆนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ทำไมตัวเลขถึงได้เกี่ยวพันกับทั้งอารมณ์ทั้งจิตใจแล้วก็บุคลิกภาพของคน
เอ่อจริงๆเราเรามองได้หลายมุมนะครับถ้ามุมวิทยาศาสตร์ก็คือคลื่นพลังงานเนี่ยส่งออกมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราเพิ่งจะมาค้นพบเองว่าตัวเลขที่อยู่ในหมายเลขหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยสัมพันธ์กับพฤติกรรมสัมพันธ์กับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราต้องใช้ความรู้โหราศาสตร์นะครับมาอธิบายแต่ก่อนรู้เพียงคณิตศาสตร์เนี่ยเราจะเข้าใจว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง
ค่ะ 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 ค่ะ
คณิตศาสตร์สอนแบบนี้ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นโหราศาสตร์อย่างเมื่อกี้เบอร์ของท่านนายกเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งสองตัวเจอกันคือคนที่ปากกับใจตรงกัน
อ๋อพูด
คนที่ใจร้อน
ยังไงก็ไปเลยอ๋ออืม
คนที่แข็ง นะครับฉะนั้นวิธีการอธิบายมันต่างกันฉะนั้นมันเป็นเรื่องขององค์ความรู้
อืม อืม
ถ้าเรามีองค์ความรู้เราอธิบายได้หมด
ค่ะ
ถ้าเราขาดซึ่งความรู้เนี่ยเราจะเข้าใจอะไรผิด
อืม
เวลาเขาพูดทีหนึ่งเราก็ฟังเชื่อเขาทีหนึ่ง
อืม
ผมเลยอยากจะสอนให้คนรู้เพราะว่ามารู้แล้วไม่ต้องโดนหลอก
อืม
นะครับเพราะตอนนี้มันมีเรื่องของการเอาความรู้เนี่ยไปบิดเบือนแล้วพูดให้มันผิดทาง
เห็นบอกมีลูกศิษย์ลูกหามากมายอย่างคุณแมนการินเขาเป็นลูกศิษย์ด้วยเปล่าคะ
อืม
เอ่อเคยสอนแต่ว่าแล้วแต่เขาจะนะครับว่าเขาจะบอกว่ายังไง
เคยสอน เอาไปประยุกต์ใช้อ๋อ
นะครับ
อืมอาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหาที่แบบค่อนข้างเห็นบอกว่า
ก็หลายหลายเยอะครับ
ไม่ได้สอนให้คนปกติทั่วไปเฉยๆให้กับคนพิการให้พระภิกษุสงฆ์ด้วยเหรอคะยังไงคะเรื่องนี้
เอ่ อ เอ่อถ้าเกิดถ้าเกิดคนพิการเนี่ยก็คือไม่ได้คิดสตังค์
อ๋อ
นะครับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็ไม่ได้คิดเงิน
อืม
แต่นานๆท่านก็จะมาทีนึงเพราะผมไม่ได้ประกาศแบบโจ่งแจ้งเพราะถ้าประกาศเยอะเดี๋ยวมาล้นแล้วรับไม่ไหว
อืมอืม อ๋อค่ะ
อืม
นะครับ
เรียกว่าการทำศาสตร์ด้านนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะต้องอาศัยบุญตัวเองด้วยหรือเปล่าเพราะว่าคนที่เป็นเขาเรียกว่าคนทำนายพยากรณ์เนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่าคนเราเนี่ยเหมือนกับใช้บุญบุญมาทำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีการปฏิบัติธรรมหรือว่าในส่วนของการดูแลสมาเรื่องตัวเองอะค่ะเป็นยังไงบ้างอ่าฮะ
อ๋อ ปฏิบัติอ่า เอ่อจริงๆง่ายๆนะครับก็คือว่า มันเป็นเรื่องของการช่วยกัน
อืม
นะครับคนที่มีวาสนาได้เจอกันก็คือนั่นแหละคือคนที่เราต้องช่วย
ค่ะ
อืม
แต่การช่วยเราดูเหตุและผลด้วย
ค่ะ
คนบางคนเราบอกไปเขาบอกว่าแม่นแต่เขาไม่ไม่เปลี่ยนก็มี
อืม
อืม
นะครับบางคนบางคนก็เราบอกปุ๊บเขาทำปั๊บนะครับผมก็ประเมินดูว่า
อืม
สมควรช่วยไหม
ค่ะ
นะครับ
อืม
จริงๆมันมีผลอยู่แล้วว่าเราช่วยเขาจากที่ต้องอันตรายนะครับต้องถูกโกงถูกอะไรต่างๆพอมีการเปลี่ยนตัวเลขเนี่ย
ค่ะ
เขาเปลี่ยนทิศทางไม่เดินทางนั้น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มีผลอยู่แล้วแต่อย่าอย่าลืมไปว่าเราได้ช่วยเขาเพราะว่าเขาคือคนที่เรามีบุญกับกัน
อื
อืม หมาย
นะครับ
ม
ถึงว่าได้มาเจอะเจอกัน
ฉะนั้น ฉะนั้นไม่ไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่หลักๆคือผมให้ความรู้ครับ
อืม อือฮึ
ค่ะ
ความรู้มันจะอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์เรื่องกรรม
ค่ะค่ะ
นะครับ
อืมบางคนเนี่ยพอบอกให้เปลี่ยนเนี่ยชีวิตเขาก็เปลี่ยนด้วยจริง
ค่ะ
เอ่อต้องบอกว่าเกือบเกือบทั้งหมดที่ชีวิตเปลี่ยนแปลงนะ
ๆอ๋อ เกือบทั้งหมด
อืม
ครับตามรหัสด้วย
เลย ค่ะ
อืม
บางคนเปลี่ยนแปลงเลขดีแต่เป็นเลขธรรมะก็กลายเป็นสวดมนต์แต่ว่าไม่มีเงิน
อืม
อา เป็นอย่างนั้นไป
อืม
คือต้องเปลี่ยนให้ถูกลักษณะครับ
อืม
อืม
มันมีหลายแบบ
ถูกลักษณะของอาจารย์หมายถึงไงคะ หมายถึงว่าคนนั้นต้องการเปลี่ยนเพราะอะไร
ค่ะ
บางคนบอกว่าขอสามีขอแฟน
<chuckles> ขอสามีขอแฟน
ไม่ขอเงิน
ขอได้ด้วยเหรอคะ?
เลขอะไรอาจารย์ ขอสามีขอแฟน
คือคือ เวลาเอาเอาความรักนำเนี่ยเลขเสน่ห์เยอะ
ค่ะ
ค่ะ
ๆนะครับแต่ให้มีปัญญากำกับด้วย
อา
ค่ะ
นะครับแต่อย่างบางคนเขาบอกว่าปัญญาไม่ต้องขอเงินเยอะๆ
ค่ะ
อ๋อ
มันก็มีคือการใส่รหัสที่เป็นพลังของเงินเยอะๆ
ค่ะ ถ้างั้นรบกวน
อ้อ
ทำนองนี้
อาจารย์ดูเลขนี้หน่อยสิคะ
เลขนี้ผู้หญิงผู้ชายครับ
ดิฉันเอง
อ๋อ
<laughs>
คือเห็นไหมครับมีเลขเจ็ดสามครั้งก็คือคนบ้างานผมไม่รู้ว่ามีวันหยุดหรือเปล่า
อืม ค่ะ
อืม
นะครับแต่เจ็ดกับแปดอยู่ด้วยกันก็คือหาเงินได้เยอะ
อืม
อืม
ชอบลงทุนใหญ่ๆเพราะว่า
ค่ะคุณไอรินรวยค่ะ
นิสัยจะเหมือนผู้ชาย
ค่ะเดี๋ยวต้องเสียภาษีมรดกด้วย
นะครับ
<laughs>
ค่ะ
ทีนี้ว่าเลขแบบนี้อยู่ในกลุ่มคนที่ไม่เชื่ออะไรง่าย
เออ
อืม
ๆนะครับเพราะว่าเลขนี้คือจิตจิตค่อนข้างแข็ง
อืม
อืม ค่ะค่ะ
อืม
ต้องพิสูจน์ได้
ค่ะอา
ค่ะ ก็อาจารย์จริงๆแล้วคนที่อยากเรียนรู้เรื่องศาสตร์เนี่ยอาจารย์ได้มีหนังสือหรือว่าได้ทำอะไรบ้างที่สามารถที่จะติดต่อ่สื่อสารกับคนที่
เอ อมีมีมีเยอะแยะเลยครับ
ที่ค่ะค่ะมี
อืมออกหนังสือเยอะ
ตำราก็จะมีออกมาทั้งหมดสองสองเล่ม
อืมอืม
ค่ะ
นะครับ
อันนี้รหัส
ตำราก็จะมีสองเล่ม
รหัสรับโชคใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับก็คืออย่างอันนี้เล่มหนึ่งนะครับอันนี้ยังยังยังพอจะซื้อได้
อืม คือมาศึกษาซื้ออ่านได้เลยใช่ไหม
อาจารย์พูดว่าพอจะซื้อได้แสดงว่ามีบางเล่มที่ซื้อไม่ได้
อ่า คือเล่มนี้เล่มนี้ไม่ได้ขายครับ
อ๋อ
คือคนคนก็อยากได้มากนะครับในท้องตลาดบาง
อืม
เบอร์รับโชค
คนเอาไป เก็งราคาเป็นพันเลย
อ๋อ อย่างนั้นเหรอโอ้โฮ
อืม
คือคือมันทำให้คนทายเรื่องนี้ได้แต่
ค่ะ
อืม
ปัญหาคือเล่มนี้อันตราย
อ๋อ ค่ะ
อพอเขาทายได้แม่นเนี่ยเขาเรียกศรัทธาคนได้แต่เวลาเขาไป
อืม
อืม
เปลี่ยนให้คนเนี่ยเขาไม่รู้
อืม
อืม
ทำให้ชีวิตคนนั้นแย่ลง
อืม
นะครับแต่เล่มนี้คือปลอดภัยคือว่ามันเป็นความรู้เบื้องต้นที่ไม่
อ๋อ
อืม
ค่ะ
ลึกมากแต่ว่าทำให้คุณประคองตัวเองได้
อืม
อ้อ
อืม
จากเลขแย่ๆก็ให้ดีขึ้นแต่ให้ดีมากๆตรงสเปค
อืม อืม
มันจะไม่ง่ายนะครับยังไม่ลงลึกขนาดนั้น
อืม
อืม
ผมจะให้คนมาเรียนถึงได้เล่มแดง
ค่ะ อ๋อ ถึงจะให้ไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
งั้นการติดต่ออาจารย์มีเว็บไซต์หรืออะไรไหมคะที่ที่ติดต่อได้หรือว่าแอปพลิเคชันอะไรยังไงบ้าง
ก็ไปที่ พิมพ์ใน Google ก็ได้ครับ
ค่ะ
คำว่าชื่อผมนะครับนิติกฤต
อ๋อ ค่ะ
นะครับพอพิมพ์ชื่อนี้แล้วมันจะขึ้นมาทั้ง YouTube ทั้ง
อืม
อ๋อ มีหมดในหลายช่องทางเลยอืม
ใช่ครับ ทั้ง Facebook นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้า YouTube ก็ไปดูผลงานเก่าๆนะครับหรือ
อืม
key keyword คำว่า King of Number ก็ได้
อ๋อ ก็เป็นชื่อของอาจารย์ตรงเรื่องนี้เลย
ใช่ใช่ครับมันเป็นมันชื่อรายการครับที่เคยทำที่ทำ
ค่ะ งั้นถามคำถามสุดท้ายว่าเลขของประเทศไทยตอนนี้ เป็นไงอาจารย์
เราเราดูโดยโดยเรื่องของเบอร์มือถือแล้วกันนะครับสังเกตง่ายๆผมเขียนไว้ในหนังสือตั้งนานแล้วว่า
ดูค่ะอ่า ค่ะ
ตัวเลขศูนย์กับแปดคือสิ่งที่เกิดขึ้นในหลายปีก่อนตอนแรกๆเรามีแค่ศูนย์
ค่ะ
หนึ่ง ศูนย์ เก้าถูกไหมฮะ
ใช่ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า
ค่ะ
อยู่ดีมีแปดแทรกเรามีความเชื่อแบบคนจีนว่าเอาเลขแปดทำให้รวย
อืม
ปัญหาคือเมื่อศูนย์จับกับแปดแปลว่านักเลงครองเมือง
อืม
แปลว่าอบายมุขมีผลยิ่งใหญ่
อ๋อ
หมายถึงช่วงที่
นะครับเรื่องการโกงกินก็ได้
เราเราเริ่มมีโทรศัพท์เพิ่มมากขึ้นไงศูนย์แปด
คือศูนย์กับแปด ศูนย์กับแปดจะเป็นพลังแบบเล่ห์เหลี่ยมกลโกงนะครับ
อืมอืมอืม
ทีนี้มันจะหมายถึงธุรกิจมีการขยายตัวก็ได้
อ๋อต้องคือเลขเริ่มศูนย์แปดตั้งแต่โทรศัพท์
อืม
ใช่ครับคือเนี่ยคน
มาเนี่ย
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์แปด
ไทยรับทั้งหมด
อ๋ออ๋อ
เก้า
อ่าแต่พอมาเป็นศูนย์เก้าเลขเก้าพระเกศเนี่ยให้ผลคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเรื่องจิตวิญญาณ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
คนก็จะอาจจะมีความสนใจในเรื่องของศาสตร์เร้นลับมากขึ้น
ค่ะ
และเลขเก้าสามารถตีความว่าเทคโนโลยีก็ได้เทคโนโลยีเจริญรุ่งเรือง
อ๋อ อ๋อ
นะครับแต่ปัญหาตอนนี้อัปเดตล่าสุด
ค่ะ
ค่ะ
มือถือตอนนี้มีศูนย์หกหนึ่ง
อ่า
อืม
เห็นหรือยังฮะ
ยังไม่เห็น
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
อ่ามันมันออกมานะครับ
ค่ะเออมีศูนย์หกหนึ่งนะ
พอขึ้นศูนย์หกเนี่ยผมผมห่วงอย่างหนึ่งคือศูนย์กับหกอยู่ด้วยกันในเบอร์มือถือใครถ้ามีก็จะเป็นนะทรัพย์จาง
อ้าว
มันหมายถึงว่าประเทศเข้าสู่ยุคของการจ่ายเงินกู้เงิน
อื
อ๋อคือจ่ายหนี้สิน
ม
มันเป็นมันเป็นเรื่องการใช้เงินมากกว่าได้
อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เงิน
อืม
นะครับน่าเสียดาย
อืม
ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเราฟื้นฟูประเทศช่วงนี้
ตรงนี้
อืม
ต้องกู้ต้อง
จริงๆถ้าถ้าตอนเขาออกเลขมาถามผมผมจะบอกว่าให้ใช้ศูนย์ห้า
ต้องมา ถามหน่อยได้ไหมอะไรอย่างงี้อ๋อศูนย์ห้า
ใช้ศูนย์ห้าศูนย์ห้า
แล้วจะเบา
อืม
อะไรก็ว่าไปดีกว่า
คือมันจะเบาครับมันจะ
อืม
ค่ะ
มีตัวห้าเป็นปัญญา
อืม อืม
อืม
คนจะมีกระบวนการคิดที่ดี
อืม
อืม
อย่างผมเปลี่ยนเบอร์มือถือให้เด็กเนี่ยฮะ
ค่ะ
อืม
เรียนหนังสือไม่เก่งสมาธิสั้นชอบเถียงพ่อแม่
อืม อืม
เราใส่ตัวเลขบางรหัสเข้าไปนะครับก็มีเลขห้าผสมอยู่ด้วยแต่ต้องวางให้เหมาะสม
อืม อืม อืม
เรียนเก่งขึ้น
ค่ะ
อันนี้เกิดขึ้นมาหลายร้อยคนแล้วนะ
อืม ค่ะ
อืม
ทำกับเด็กแล้วก็ลูกศิษย์ผมก็ทำเนี่ยเปลี่ยนให้เด็กเนี่ยผลการเรียนดีขึ้น
แล้วก็ไม่เถียงแม่พ่อแม่ไม่ก้าวร้าว
คือต้องบอกว่าเสียม <laughs> เขาเรียกว่าเถียงสิบคำเหลือเจ็ดแปดคำ
อืม
เหลือเจ็ดแปดคำ
อ๋อก็ลดลงละ
อ่า
ก็ลด
นะคะ
ลดลง
ลงนะคะ
ค่ะก็เป็นศาสตร์ที่จะต้องเรียกว่าใช้วิธีการศึกษาอย่างลึกซึ้งนะคะซึ่ง
เอ่อพิสูจน์ได้ครับ
ซึ่งแต่ว่ามีการพิสูจน์ได้นะคะโดยใช้ศาสตร์ที่คุณหมออาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าแน่นอนว่าสามารถยินดีที่จะให้เรียนกันลองลองไป
ได้ครับ
search ดูชื่ออาจารย์กันแล้วกันนะคะวันนี้ก็
ค่ะ
ยินดีครับ
เรียกว่าได้ทายเบอร์โทรศัพท์บุคคลสำคัญไป แต่ละท่านเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างใกล้เคียงมากๆเลยจริงๆค่ะวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขว่าตอนนี้ที่มันฮิตเนี่ยมันมีผลจริงๆนะคะแต่อยู่กับความเชื่อของแต่ละคนวิจารณญาณของแต่ละคนก็แล้วกันนะคะขอบคุณอาจารย์นิติกฤตเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
ยินดีครับยินดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ